ยายแกเป็นมะเร็งไปเยี่ยมกันหน่อยได้คะ่ะพ่อเดี๋ยวว่างๆหนูจะไปนะคะเมื่อกี้พ่อพูดว่าอะไรนะคะพ่อบอกว่ายายแกเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้วด้วยมีเวลาก็ไปเยี่ยมกันบ้างวิธีที่จะทำให้คนรวยยิ่ที่สุดก็คือการสืบทอดมรดก<ม>แต่ว่าปู่ของแกเนี่ย<ม>ยกทรัพย์สินทั้งหมดให้แกเลยเนี่ยนะ ดูดิมีทั้งทองมีรถแล้วก็บ้านอีกตั้งหลายหลังแค่แกไปดูแลเขาแกก็ได้ทั้งหมดนี่เลยเหรอแค่นี้อะไรละ่ะคัดฉันต้องคอยเช็ดขี้เช็ดเย้วให้ทุกวันเลยนะมันเหนื่อยมากเลยนะแกงั้นแกเนี่ยก็แบ่งทองให้ฉันเ้นหนึ่งดิเดี๋ยวฉันเนี่ยจะเป็นคนรับใช้ของแกเองนะคุนหน <c oughs> ได้ค่ะพ่อเดี๋ยวหนูไปพรุ่งนี้เลยนะคะ ไนี่ไหนลองประเมินดูซิเวลาคาเท่าไหร่โหบ้านแถวนี้ราคาหกล้านเลยเหรอยายจ๋าตักมายายหนูมาแล้วต่อไปนี้เนี่ยหนูจะดูแลยายอีกนะช่วงนี้เป็นอะไรกันเนี่ยเหอมีแต่คนมาเยี่ยมฉัน ร้อยวันพันปีไม่เคยเห็นหน้าเห็นตานี่เมื่อวันก่อนนะลุงกับน,น้าแกแล้วก็แม่แกก็มาเยี่ยมฉันเหมือนกันม,มาเร็วกว่าฉันอีกนะเนี่ยแต่เอาเถอะไหนๆก็มาแล้วอะถ้าไม่มีอะไรเนี่ยก็กลับไปได้แล้วนะยายจา๋านี่เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆที่หนูได้จากการไลฟ์สดขายของค่ะหนูให้ยายนะ ยายขอเดาเลยนะอาจจะเป็นเพราะว่าตรวจเจอโรคร้ายกังยายใช่ไหมละ่ะรักลาลักบอกยายมาเลยดีกว่ายายเป็นมะเร็งอะระยะสุดท้ายด้วยเหรออืมรูอนะอ่ะยายคะยายจำได้ไหมว่าหนูเนี่ยอยู่ที่นี่กับยายมาตั้งแต่เด็กเลยนะแล้วเมื่อก่อนอ่ะยายก็เป็นคนดูแลหนูด้วย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยหนูโตแล้วต่อไปนี้หนูจะเป็นคนดูแลย,ยายเองนะก็ได้ถ้างั้นเงินนี้ก็ถือซะว่าเป็นค่าน้ำค่าไฟตอนที่อยู่ที่นี่ก็แล้วกันนะขั้นตอนแรกเราจะต้องแทรกตัวเข้าไปสู่ชีวิตของคนแก่ให้ได้ กระเป๋าเนี้ยเก็บไว้ให้ดีๆล่ะเอาไว้จ่ายตลาดแล้วก็ห้ามทำหายด้วยนะอยนะเนี่ยออพี่คะห้องเอ็กซเรย์ไปทางไหนคะผมไม่รู้อยนเนี่ยมันไปหมุนเลยเออคุณหมอคะห้องเอ็กซเรย์อยู่ตรงไหนหรอคะอ๋อขึ้นไปที่ชั้นสามแล้วก็ถามพาบาลได้เลยครับ ีใส่กระดูกเนี่ยตั้ง3ามแสนเลยเหรอสั่งเพน็นหรือยังไงเนี่ยราคาขนาดนี้ทำไมไม่ป้นกันไปเลยเหรอที่ฉันสร้างเจดียสวยๆเนี่ยเพื่อพวกแกจะแวะมาเยี่ยมฉันบ่อยๆไงล่ะโอ้ยายคะ่ะไม่ว่าเจดีของยายจะเป็นแบบไหนเนี่ยหนูก็มาเยี่ยมยายบ่อยอยู่แล้วคะ่ะ แล้ถ้าแกดื้อเหมือนตอนเด็กๆที่แอบไปกินของไหว้แล้วก็ยายเนี่ยจะกระโดดจะก,กำแพงแล้วก็ตีก้นแกเลยงั้นยายก็ตีก้นหน่ได้เลยค่ะยายคะยายดูนี่สิยายนี่ยังสวยเหมือนเดิมเลยนะดูสิผมก็ยังหนามากเลยหนูขอถ่ายรูปเก็บไว้ไหนนะคะ ยิหนูขอถามอะไรยายหน่อยนะว่าในบรรดาลูกๆหล,ล,ลานๆเนี่ยยายชอบใครมากที่สุดเหรอแต่ถ้าให้หนูเดาเนี่ยก็คงจะเป็นลูกชายสุดที่รักแษคนนั้นของยายสิหนูกับแม่เนี่ยก็คงจะเป็นคนสุดท้ายดูลุงบอสของยายสิมีความสุขมากเลยเนาะไม่เห็นจะเป็นห่วงยายบ้างเลย เดินก็ไม่รอก็มีแต่หนูนี่แหละที่เป็นห่วงยายแล้วก็คอยพยุงยายอยู่ตลอดเลยพูดอะไรแบบนั้นล่ะแขนขายายเนี่ยยังแข็งแรงดีอยู่เลยขออะไรเนี่ยขอให้แต่ลูกเมียของตัวเองเนี่ยมีความสุขทำไมไม่ขอให้ยายเนี่ยมีความสุขและสุขภาพแข็งแรงบ้างเลยล่ะอย่าไปว่าลุงบอสเขาเลยลุงบอสเนี่ยเขามีครอบครัวแล้ว ก็ถูกต้องแล้วล่ะที่เขาทําแบบนั้นน่ะไปกันเธอดไปเสร็จแล้วไปขายไ,ไอสวัสดีครับคุณป้าไม่ทราบว่าคุณป้าจะขายบ้านหลังนี้ไหมครับ พอดีว่าผมเป็นหนายหน้าครับสามารถทําให้บ้านของคุณป้านเนี่ยขายได้ง่ายขายได้เร็วด้วยนะครับนี่ทําให้เชื่อน,นะครับผมมีผลงานมากมายที่จะขายบ้านหลังนี้เลยครับนี่ครับเชิญดูเลยเลยครับฉันไม่ขายออกไปเลยเออสามารถต่อรองราคาได้นะครับผมฉันบอกให้ออกไปออกไปเดี๋ยวนี้ไปใครอหแม่ะอะบอสมาเหรออารมณ์เสียในเช้าเลยเนี่ยเออ แม่มีเรื่องจะคุยกับแกพอดีเลยมา<ะ>เข้ามาคุยในบ้านก่อนเดยวแกมาได้เวลาพอดีเลยอ่ะเอาเฉโฉนดบ้านไป วาแล้วเหรอในสายตายยายเนี่ยก็มีแค่ลุงบอสอยู่แล้วนี่หนูมันก็แค่ส่วนเกิน ที่ยายถักให้เนี่ยสวยมากเลยนะคะนี่เป็นไงหนูใส่แล้วสวยไหมคะหนูขอถามอาไรยายหน่อยนะว่าในบรรดาลูกๆหล,ล,ลานๆเนี่ยยายชอบใครมากที่สุดเนาะแต่ถ้าให้หนูเดาเนี่ยก็คงจะเป็นลูกชายสุดที่รักสอบคนนั้นของยายน หนูกับแม่เนี่ยก็คงจะเป็นคนสุดท้ายยายหนูรังยายนะคะ คุณครับภาพันคอคุณ <volumes> น like <bbe> ี่สวยมากเลยนะครับผมขอซื้อต่อได้ไหมครับใช่ค่ะมันสวยมากเลย แต่ว่าฉันไม่ได้ขายอ่ะพอดีว่ายายของฉันเป็นคนถักให้อ่าโอเคครับฮัลโหลค่ะสวัสดีครับเงินฝากประจำสามแสนบาทของคุณครบกำหนดแล้วจะฝากต่อหรือว่าถอนครับอืออีพวกแกงคอเซ็นเตอร์ถ้าจะมาหลอกกันเนี่ยก็ช่วยใช้ตัวเลขที่มันน่าเชื่อถือกว่าน,นี้หน่อยได้ปะ ยายเนี่ยจะเก็บเงินทุนเอาไว้ให้หลานพอไหมสักสามแสนดีไหมห้านรักของยายยายคงไม่ได้เห็นวันแต่งงานของหลานแล้วแกมาได้เวลาพอดีเลยอ่ะเอาโฉนดบ้านไป ไปจัดการโอนเป็นชื่อของตั๊กให้หน่อยยายก็เลยเอาบ้านกเก่าๆหลังเนี้ยไว้ให้เป็นสินสอดทองมั่นของหนูนะถ้าเธอยังแอบ,บกินของไหวเหมือนตอนเด็กๆเนี่ยฉันจะกระโดดออกมาจากเจดีแล้วก็ตีตูดเลย ยายหนูกินของไหว้แล้วยายออกมาตีก้นหนูสิ